ดวงชะตาวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร ภาพรวม วันนี้ท่านอาจรู้สึกขัดแย้งในตัวเองอยู่บ้าง ดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่าน มีธรรมชาติที่รักความรวดเร็ว กล้าได้กล้าเสีย และต้องการลงมือทำทันที แต่พลังงานของดาวจันทร์ในราศีมังกร กลับเรียกร้องความอดทน ความรอบคอบ และการวางแผนอย่างเป็นขั้นตอน ทำให้ท่านอาจรู้สึกอึดอัด หรือหงุดหงิดกับความล่าช้า หรือกฎระเบียบที่ยุ่งยาก อย่างไรก็ตาม หากท่านสามารถผสานพลังแห่งการลงมือทำเข้ากับความสุขุมรอบคอบได้ วันนี้จะเป็นวันที่ท่านสามารถสร้างผลงานที่ยิ่งใหญ่ และมั่นคงได้สำเร็จ การงาน เป็นวันที่เหมาะสำหรับการทำงานใหญ่ที่ต้องอาศัยความอุตสาหะและพละกำลัง เช่น การก่อสร้าง การปรับปรุง หรือการจัดการโครงการที่ต้องใช้เวลายาวนาน พลังของท่านจะถูกนำไปใช้ในทางที่สร้างสรรค์ และเป็นรูปธรรม แต่ต้องระวังความขัดแย้งกับผู้ใหญ่ หรือผู้มีอำนาจที่อาจมองว่าท่านใจร้อนเกินไป ควรรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และปฏิบัติตามขั้นตอนอย่างเคร่งครัด เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหา การเงิน มีโอกาสทางการเงินที่เกี่ยวข้องกับงานหนัก หรือการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ แต่ผลตอบแทนอาจไม่ได้มาอย่างรวดเร็วทันใจ ต้องอาศัยความอดทนรอคอย การทำมุมที่ดีระหว่างดาวจันทร์และดาวศุกร์อาจนำโชคลาภเล็กๆน้อยๆมาให้ หรือได้รับการสนับสนุนทางการเงินจากเพศตรงข้าม แต่ควรหลีกเลี่ยงการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง ที่หวังผลระยะสั้น ความรัก คนโสด อาจได้พบเจอกับคนที่ดูภายนอกสุขุม จริงจัง แต่ภายในมีความร้อนแรงซ่อนอยู่ เป็นความสัมพันธ์ที่ต้องใช้เวลาในการศึกษาดูใจ และสร้างความไว้วางใจ อย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจหรือแสดงออกอย่างเปิดเผยจนเกินไป คนมีคู่ ท่านอาจต้องการแสดงความรักในรูปแบบที่จับต้องได้ เช่น การมอบของขวัญ หรือการช่วยเหลือดูแลในเรื่องต่างๆ แต่คนรักอาจต้องการการแสดงออกทางอารมณ์ที่นุ่มนวลมากกว่านี้ ควรหาจุดสมดุลระหว่างการกระทำและคำพูด เพื่อให้ความรักราบรื่น สุขภาพ ระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ ที่เกิดจากความใจร้อนหรือความประมาท รวมถึงอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อจากการทำงานหนัก ควรให้ความสำคัญกับความปลอดภัยในการทำงาน หรือการเดินทาง และหาเวลาพักผ่อนเพื่อฟื้นฟูกำลังกาย อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม ความไม่อดทนของท่านคืออุปสรรคสำคัญในวันนี้ ทุกอย่างอาจดูเชื่องช้าไม่ทันใจ ซึ่งอาจนำไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาด หรือการกระทบกระทั่งกับผู้อื่นได้ง่าย ระวังคำพูดที่ตรงและแรงเกินไป จนอาจทำร้ายความรู้สึกของคนรอบข้าง คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหาและอุปสรรคที่พบ การงาน ก่อนจะลงมือทำอะไร ให้ใช้เวลาวางแผน และตรวจสอบรายละเอียดให้รอบคอบเสียก่อน การทำงานอย่างเป็นระบบจะช่วยลดความผิดพลาดและทำให้งานสำเร็จได้เร็วกว่าการทำไปแก้ไป การเงิน มุ่งเน้นการออมและการลงทุนระยะยาวที่มีความมั่นคงสูง หลีกเลี่ยงการเสี่ยงโชคหรือการพนันทุกรูปแบบ ความรัก ลองเปลี่ยนจากการกระทำที่แข็งกระด้าง เป็นการแสดงออกที่อ่อนโยน เช่นการพูดจาไพเราะ หรือการสัมผัสที่นุ่มนวล จะช่วยให้ความรักดีขึ้นได้อย่างไม่น่าเชื่อ